สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงชวนมาเกากับเปาเจษฎา EP 128 นะครับใน EP นี้ครับเป็น EP ที่ต่อเนื่องนะครับมาจากคำถามที่ผมตอบมาในหลาย EP ใน Live นะครับก็คือมีหลายๆคำถามเกี่ยวกับการเทรดที่ผมเอามาตอบทีนี้ปรากฏว่าเมื่อ Live ล่าสุดนะครับผมตอบไปรู้สึกว่าประเด็นเนี้ยมันสามารถขยายได้อีกหลายมิตินะครับก็เลยเอามาทำเป็นชวนมาเกาในคลิปนี้ให้นะครับก็คือเรื่องของความรู้เป็นพิษนะครับหลายคนบอกว่าติดอยู่ที่ปัญหาเรื่องความรู้เป็นพิษครับทำให้การเทรดยังไม่โอเคครับซึ่งความรู้เป็นพิษเขาไม่ได้บอกว่าเป็นพิษในด้านไหนผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอามาตอบในทุกมิติเลยดีกว่าครับเท่าที่มีคนเคยมาปรึกษานะครับมิติแรกที่ผมเจอสำหรับคนที่มีความรู้เป็นพิษนะครับก็คือคนที่คิดว่าตัวเองรู้เยอะแล้วนะครับแต่ว่ายังเทรดไม่ได้เพราะว่าซวยนะครับบางคนยังไงอ่ะคืออย่างนี้บางคนที่เรียนมาเยอะๆครับ เวลาเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเวลากราฟมันเกิดขึ้นเช่นสมมติราคาทองมันพุ่งขึ้นไปแรงๆไปชนเป้านี้เขาก็บอกอ๋อมันขึ้นมาเพราะนะครับมันมีตรงนั้นตรงนี้ขึ้นมาชนตรงนี้แล้วมันย่อทำไมมันถึงย่อมันย่อเพราะชนเป้า คืออธิบายย้อนหลังได้หมดแต่มาเทรดจริงหน้างานทำไม่ได้นะครับไอ้แบบเนี้ยนะครับมันทำให้หลายๆคนคิดว่าเฮ้ย รู้มาครบมันไม่ได้ตังค์ว่ามันซวยจังเลยเว้ยนะครับคือคุณไปโทษความซวยแล้วหรือบางคนอาจจะแบบสงสัยไม่ใช่ทาง แม่งรู้หมดแต่แบบตังค์ไม่ได้เว้ยเริ่มท้อเริ่มหมดกำลังใจเลยซึ่งความเป็นจริงเนี่ยนะครับคือถ้าคิดแบบนี้เราก็แก้ปัญหาผิดแหละจริงๆอ่ะนะครับผมต้องอธิบายให้เข้าใจก็คือว่าจริงๆแล้วการอธิบายย้อนหลังอ่ะมันง่ายกว่าการวางแผนล่วงหน้ามากๆเหตุผลเพราะว่าการอธิบายย้อนหลังเนี่ยสมมติคุณมีความรู้อยู่นะครับชุดความรู้อยู่10ชุด เวลามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นคุณก็แค่ดูว่าเฮ้ยอะไรวะที่มันสามารถอธิบายเหตุการณ์นี้ได้และหยิบไปวางเทียบอธิบายจบนะครับแต่ว่าการที่คุณจะพยากรณ์ล่วงหน้านะครับมันต่างกันเยอะมากนะครับเหมือนกับสมมติวิกฤตเศรษฐกิจเกิดแล้วพอเกิดปุ๊บก็มานั่งพูดว่ามันเกิดเพราะอันนั้น1 2 3 4นะครับมันพูดง่ายครับมันเกิดขึ้นแล้วนี่แต่ถ้าเกิดจะเก่งจริงคือคุณต้องอธิบายได้ก่อนที่วิกฤตเศรษฐกิจมันจะเกิดอารมณ์นั่นเลยก็คือเวลาคุณมีความรู้เรื่องกราฟสมมติคุณมีอยู่10ชุด คุณก็ต้องมาดูกราฟณปัจจุบันณก็อดีตนะครับเทียบกันแล้วก็มาคาดการณ์ว่าเฮ้ยตอนนี้มันน่าจะใช้ความรู้ชุดไหนในการอธิบายคาดการณ์อนาคตให้มันมีความถูกต้องให้ได้มากที่สุดอันนี้นะครับมันยากเพราะว่าเหตุการณ์มันยังไม่เกิดคุณจะต้องคาดการณ์จากอดีตและปัจจุบันเพื่อคาดการณ์อนาคตซึ่งเรื่องพวกนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ต้องอาศัยความชำนาญนะครับในการฝึกทำบ่อยๆและความเข้าใจจริงๆว่าคุณเข้าใจสิ่งที่คุณรู้จริงๆไหมถ้าคุณเข้าใจสิ่งที่คุณรู้คุณจะรู้ว่าสถานการณ์นี้เหมาะกับชุดความรู้แบบไหนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจคุณแค่ท่องจำมานะคุณแค่จำได้เฉยๆคุณก็ไม่สามารถเอาไปใช้ได้จริงๆนั่นเองดังนั้นวิธีการแก้มันก็จะผิดอันนี้คือตัวอย่างแรกของความรู้เป็นพิษนะครับส่วนตัวอย่างที่2นะครับก็คือความรู้ตีกันเองนะครับก็คือพอรู้เยอะๆนะปรากฏว่าเรียนมาจากหลายสำนักครับศึกษาจาก YouTube เต็มไปหมดปรากฏความรู้ตีกันเองเอาไปใช้จริงไม่ได้อีกนะเพราะอะไรเพราะความเป็นจริงเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นความรู้หรือ indicator ต่างๆนะครับมันจะมีสิ่งที่มันเหมาะสม นะครับเช่น indicator หรือความรู้บางอย่างอาจจะเหมาะกับการเทรดสั้นบางอย่างอาจจะเหมาะการเทรดยาวนะครับบางอย่างอาจจะเหมาะการเทรดกลางบางอย่างอาจจะเหมาะกับทองบางอย่างอาจจะเหมาะกับหุ้นแต่คุณเอามาปนกันโดยที่ไม่รู้เลยคุณมองว่าทุกอย่างคือความรู้ที่มันสามารถใช้ได้ปรากฏพอเอามาปนกันมันก็เลยใช้ไม่ได้เพราะมันตีกันเองเช่นสมมติคุณไปเอานะครับ indicator ตัวหนึ่งที่เหมาะกับสินค้าเทรดสั้น กับอีกตัวหนึ่งเอาเทรดยาวแล้วเอามารวมกันแล้วเอามา mix แล้วคิดว่าถ้า mix ได้ผสมกันได้น่าจะดีปรากฏพังสิครับพออีกตัวหนึ่งบอกให้ซื้ออีกตัวหนึ่งบอกให้ขายอีกตัวหนึ่งบอกให้ซื้ออีกตัวหนึ่งบอกยังมันก็จะไม่ชัดเจนนะครับดังนั้นความรู้ที่มันจะมีประโยชน์แล้วมันหลายๆอย่างที่คุณเรียนมามันเอามันจะมาใช้ได้ก็ต่อเมื่อคุณต้องรู้ก่อนว่าข้อดีข้อเสียของชุดความรู้นะครับหรือแม้กระทั่ง indicator ที่เราจะเลือกมาใช้เนี่ยนะครับมันเหมาะกับอะไรสินค้าอะไรสไตล์ไหนเหมาะกับตัวเราไหมแล้วค่อยเอาความรู้ที่มันเหมาะกับสิ่งที่เราเลือกเอามารวมกัน นะครับอันนั้นนะถึงจะดีแต่ถ้ายังไม่เข้าใจเลยว่าแต่ละอย่างมันเหมาะกับอะไรไม่รู้แต่ตอบไม่ได้นะครับแล้วคุณเอามา mix กันมีแต่เละครับนะอันนี้คือความรู้เป็นพิษอันที่2นี่อีกมิติหนึ่งนะครับมิติที่3ที่ผมเจอก็คือบางคนก็คิดว่ายิ่งรู้เยอะยิ่งดีนะครับซึ่งความเป็นจริงอ่ะคนที่ยิ่งรู้เยอะยิ่งดีอ่ะหลายๆคนจะเป็นลักษณะแบบเสพติดการเรียนก็คือยิ่งเรียนเยอะๆก็จะรู้สึกดีแต่รู้สึกแบบ มีความสุขแล้วว่าเราเก่งนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วอ่ะ เรียนเยอะๆดีไหมดีแต่ว่าสิ่งที่คุณต้องให้ความสำคัญ ในตอนแรกๆการเรียนรู้เยอะๆคือสิ่งที่ดี แต่พอคุณรู้ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วการพัฒนาตัวเองและการปรับปรุงแก้ไขจุดอ่อนของตัวเองสำคัญกว่าการเรียนรู้สิ่งใหม่นะเพราะว่าถ้าเกิดคุณรู้เยอะนะครับแต่คุณไม่พัฒนาจุดอ่อนของตัวเอง นะครับเช่นไม่ค่อยมีวินัย stop loss ช้าตัดสินใจช้าขี้เกียจทำการบ้านหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ คุณไม่แก้จุดนี้ นะครับแต่คุณไปเรียนเพิ่มไปเรื่อยๆ คุณก็จะไม่มีทางเทรดดีขึ้นหรอกเพราะว่าปัญหาที่แท้จริงมันยังไม่ได้โดนแก้ไขนะครับปัญหาพวกนี้มันแก้ไม่ได้ด้วยการเรียนมันเกิดจากการจดบันทึกนะครับพัฒนาตัวเองแก้ไขปรับปรุงนะครับมันจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นความรู้เป็นพิษอันนี้ก็คือคนที่รู้สึกว่ายิ่งเรียนเยอะยิ่งดีถ้าเกิดว่ามันเกิดประเด็นคล้ายๆที่ผมพูดเมื่อกี้ก็จะทำให้ติดหล่มอยู่นั้นไปต่อไม่ได้นะครับแล้วก็มิติสุดท้ายนะครับที่มีคนมาปรึกษาผมเรื่องความรู้เป็นพิษก็คือบางทีอ่ะความรู้ที่รู้เยอะๆครับมันทำให้เรามั่นใจมากเกินนะครับแบบมองเป็นช็อตๆเลยถึงตรงนี้นะเดี๋ยวมันจะย่องั้นถึงตรงนี้ปุ๊บอ่ะปิด long เดี๋ยวมันจะย่อเปิด short พอมันย่อมาปุ๊บตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะต้องเด้งอ่ะปิด short เปิด long คือเก็บทุกเม็ดนะครับเก็บทุกเม็ดหุ้นไปถึงตรงนี้อ่ะแบ่งขายพอเดี๋ยวมันจะย่อเดี๋ยวลงมาตรงนี้ฉันจะซื้อ คือถามว่าเก็บทุกเม็ดมันทำได้ไหม มันทำได้ถ้าคุณมีประสบการณ์สูงมากคุณเก่งมากๆและคุณยอมแลก นะครับพลังงานในชีวิตแลกพลังเวลาในชีวิตเพื่อจะเก็บทุกเม็ด แต่ถามว่ามันทำได้ตลอดไหม มันก็เหมือนกับคุณวิ่งเต็มกำลัง นะครับ speed ความเหนื่อยร่างกายคุณไหวกันคุณวิ่งเต็มกำลังคุณคิดว่าคุณจะวิ่งตลอดไปได้ไหม ไม่ได้มันถึงจุดจุดหนึ่งนะครับความเหนื่อยล้านะครับมันก็จะทำให้คุณ drop ประสิทธิภาพลงการเก็บทุกเม็ดมันอาจจะทำให้คุณมองภาพเล็กได้แต่คุณอาจมองภาพใหญ่ไม่ออกเพราะมันจมอยู่ในแบบภาพเล็กนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ มันไม่มีใครที่ถูกเป๊ะๆตลอดเวลาครับเพราะว่าสินค้าเนี่ยมันทุกสินค้าบนโลกอะครับมันเป็น dynamic คือมันจะเปลี่ยนพฤติกรรมไปเรื่อยๆถึงแม้ dynamic นั้นมันจะเป็นวัฏจักรหมายความว่าเดี๋ยวสุดท้ายมันก็จะวนกลับมาที่เดิมวนกลับมาที่เดิมแต่ว่ามันจะเปลี่ยนพฤติกรรมในระยะสั้นเปลี่ยนไปเรื่อยๆทีประเด็นก็คือหน้าเทรดของแต่ละคนนะครับ ทุกหน้าเทรดมันจะเหมาะกับตลาดไม่เหมือนกันนะครับบางหน้าเทรดเหมาะกับตลาด sideway นะครับก็จะเทรดได้ดีพอตลาดเป็นเทรนด์มักจะตกรถหรือขายหมูประจำหรือชอบสวนเทรนด์ประจำเพราะคิดว่ามันจะวิ่งในกรอบนะครับแต่ว่า พอคนที่เทรดเป็นเทรนด์พอ sideway ก็จะแบบไม่ค่อยถนัดหรืออาจจะโดนแต่ถ้าเป็นเทรนด์ก็คือกินเต็มทีเนี้ยมันไม่มีหน้าเทรดไหนที่มันแบบโอ้โหเทพขนาดแบบหน้าเทรดเดียวเหมาะได้กับทุกสภาวะตลาดไม่มีดังนั้นไอการที่เราไปเก็บทุกเม็ดอ่ะมันจะได้แค่ช่วงหนึ่ง พอคุณได้ช่วงหนึ่งคุณมั่นใจมั่นใจปุ๊บคุณใส่เงินเพิ่มปรากฏว่าช่วงที่มันภาวะตลาดมันไม่เอื้อกับหน้าเทรดเราก็จะโดนดังนั้นนะครับการจะเก็บทุกเม็ดนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามั่นใจในความรู้ที่เรามีเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นดาบสองคมแล้วเวลาโดนนะถ้าคุณโดนหนักๆโดนทีๆไอ้ความมั่นใจนะคนที่มั่นใจพีคๆนะพอมันเสียเนี่ยมันจะลงไปลึกมากจนบางทีมันผูกไม่กลับนะครับตอนนั้นมิติความรู้เป็นพิษที่ผมนึกออกที่มีคนปรึกษาก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าสาเหตุและวิธีแก้ที่ผมแชร์วันนี้น่าจะช่วยหลายๆคนที่ติดเรื่องนี้อยู่ได้นะครับส่วนอังคารหน้านะครับเราจะมาแชร์เรื่องไหนเราจะมาคุยเรื่องไหนกันนะโปรดติดตามหรือถ้าเกิดอยากผมเกาเรื่องไหนพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ